เรอบ่อยเป็นอาการของมะเร็งหลอดอาหารหรือเปล่า มีคนหลังไมค์มาถามผมนะคะว่าเรอบ่อยจะเป็นมะเร็งหลอดอาหารหรือเปล่า อาการเด่นๆของมะเร็งหลอดอาหาร ก็คือเป็นเรื่องของอาการกลืนอาหารลำบากนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่กินอาหารที่เป็นของแข็ง อย่างเช่นเป็นข้าวนะคะ แต่ว่าจะกินน้ำพอได้นะ อันที่สองก็คือกินเข้าไปแป๊บเดียวแล้วก็อาเจียนออกมาเลยนะคะ ไม่ถึงห้านาทีเลยนะ หรือว่าบางคนอาจจะมีอาการเจ็บบริเวณกลางอกก็ได้นะคะ แต่หลักๆอาการมักมาด้วยกลืนติดน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ หรือบางคนอาจจะตรวจพบว่ามีเลือดจางร่วมด้วยได้ สิ่งที่สำคัญที่เป็นสาเหตุของมะเร็งหลอดอาหารนะคะ ที่ข้อมูลชัดเจนมากเลยคือการสูบบุหรี่นะคะ นอกจากนั้นในคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาเป็นระยะเวลานานๆนะคะ มีภาวะอ้วนนะคะ กลุ่มนี้อาจจะเป็นมะเร็งของหลอดอาหารส่วนปลายก็ได้ คนที่เคยทานพวกสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อนนะ อย่างเช่นพวกกลืนน้ำยาล้างห้องน้ำหรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งหลอดอาหารได้ แต่ยังไงก็ตามอาการที่เป็นเรอบ่อยเนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะสัมพันธ์กับกรดไหลย้อน หรือสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวของหลอดอาหารที่ผิดปกติมากกว่าเป็นมะเร็งนะคะ แทบจะไม่เจอเลยในคนไข้ที่เป็นมะเร็งหลอดอาหารนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด follow แพทย์หญิงเนย์ด้วยนะคะ